สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ครัวสมพรเมธีสกุลกาญจน์จ้า เมนูวันนี้นะคะจะเป็นเมนูง่ายๆเลย นี่เห็ดฟางล้างน้ำให้สะอาด แล้วก็นำมาหั่น วันนี้หั่นเป็นชิ้นโตๆใหญ่ๆแบบนี้เลย กินเต็มปากเต็มคำเลยนะคะ วันนี้เมนูวันนี้ก็คือผัดพริกเห็ดฟาง อันนี้ก็จะเป็นพริกกับกระเทียมนะคะ ใช้สับเอานะคะ ไม่ได้ใช้ตำ แล้วก็จะมีต้นหอม นี่เลยค่ะ เราไปทำการผัดกันเลย นี่นะคะ ตั้งกระทะแล้วก็ใส่น้ำมันลงไป วันนี้ใช้น้ำมันนิดเดียวนะคะเพื่อนๆ เห็ดฟางผัดอร่อยมากๆเลย ต้มยำก็อร่อยนะคะ น้ำมันร้อนแล้วเราก็ใส่พริกกับกระเทียมลงไปเลยนะคะ เจียวพริกกับกระเทียมให้หอม ผัดพริกเห็ดฟางนะคะ เห็ดอื่นก็ผัดได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเห็ดนางฟ้า เห็ดออรินจิ ผัดได้ทั้งนั้นเลย วันนี้สมพรใช้เห็ดฟาง ซื้อจากตลาดนัดมานะคะ ห้าสิบบาท เห็ดฟางนะคะ ก็จะค่อนข้างแพงกว่าเห็ดอื่นนะคะ นี่เลยจ้า เราก็ใส่เห็ดลงไปแล้วก็ผัดให้เข้ากันแบบนี้เลย ฉุนพริกมากๆเลยวันนี้ เผ็ดแน่ๆนะคะ เราก็ใส่ซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรสลงไปเล็กน้อยนะคะ ปรุงรสตามที่เราชอบเลย นี่ กลิ่นหอมฟุ้งเลย ตามด้วยน้ำมันหอยนะคะ เราไม่ต้องใส่น้ำเยอะนะคะ เดี๋ยวน้ำของเห็ดจะออกมาเอง นี่ อันนี้ก็จะเป็นน้ำมันหอย ใส่ลงไป ผัดให้เข้ากันแบบนี้เลย เราจะไม่ใส่น้ำเยอะนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวน้ำเห็ดจะออกมาเอง ผัดเห็ดฟาง หอมๆเผ็ดๆกินกับข้าวร้อนๆ ใส่น้ำตาลทรายแดงลงไปจ้า กลิ่นหอมชวนรับประทานมากๆเลยนะคะ เมนูนี้นะคะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะนำไปทำทานได้นะคะ นี่เราใส่น้ำลงไปนะคะ ให้เห็ดสุกนะคะ เราก็ผัดให้เข้ากันแบบนี้เลย นี่นะคะ เราก็ผัดไปเรื่อยๆ เปิดไฟอ่อนๆ น้ำของเห็ดก็เริ่มที่จะออกมาแล้วนะคะ เห็ดฟางสุกง่ายนะคะเพื่อนๆ แต่วันนี้สมพรหัดหั่นชิ้นใหญ่นะคะ ก็ใช้เวลาในการผัด ค่อนข้างนานนิดหนึ่ง ของดีของอร่อยต้องใช้เวลาจ้า นี่เห็ดก็เริ่มสุกแล้วนะคะ น้ำเห็ดไม่ออกเราก็สามารถเติมน้ำลงไปได้นะคะ เพื่อให้เห็ดสุก นี่เราก็จะได้น้ำคลุกคลิกแบบนี้นะคะ เดี๋ยวน้ำเห็ดจะออกมาอีก เมนูนี้ง่ายมากๆเลย แค่มีเห็ดแล้วก็มีพริกกับกระเทียมหั่นซอย นี่นะคะ เห็ดสุกแล้วเราก็ใส่ต้นหอมลงไปเลยจ้า ต้นหอมก็จะเพิ่มความหอมเพิ่มสีสันให้น่าทานมากขึ้น นี่จ้า ผัดให้เข้ากัน แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ ผัดพริกเห็ดฟางแซ่บๆ อร่อยๆ นี่ เสร็จแล้วเราก็ไปทำการตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟกันเลยจ้า กลิ่นหอมมากๆเลยนะคะ นี่เสร็จแล้วจ้า หอมๆ เห็ดฟางนะคะ มันมีความหวานอยู่แล้วนะคะ เราก็ไม่ต้องใส่หมู ไม่ต้องใส่อะไรลงไปนะคะ ก็จะหอมหวานอร่อย ดีจ้า เสร็จแล้วนะคะ เมนูผัดพริกเห็ดฟาง อร่อยๆ ก็น่ากินมากๆด้วย ใครชอบเมนูนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้สมพรด้วยนะคะ เมนูอร่อยๆจากครัวสมพรจ้า นี่จ้า ชวนเพื่อนๆมาทานข้าวด้วยกันนะคะ วันนี้อร่อยๆ นี่จ้า สามารถที่จะนำไปทำทานได้นะคะ พบกันใหม่เมนูหน้า เมนูหน้าจ้า สวัสดีค่ะ